สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่อาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สองราย และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก โทและตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยสามสิบสาม คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความว่า การทำงานไม่ว่าจะเป็นกิจการงานใดก็ตาม จะให้สำเร็จผลสมบูรณ์ได้ บัณฑิตจะต้องมีความเข้าใจอย่างน้อยสามประการ ประการแรกจะต้องเข้าใจหลักวิชาต่างๆ อย่างกว้างขวางลึกซึ้ง เพื่อจะได้มีความรู้เพียงพอไว้ใช้เป็นเครื่องมือปฏิบัติงาน ประการต่อมาจะต้องเข้าใจงานที่ทำอย่างชัดเจนทุกแง่มุม ทั้งวัตถุประสงค์ ขอบเขต ตลอดจนสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมต่างๆ เพื่อจะได้กำหนดแนวทางและขั้นตอนการปฏิบัติงานได้ถูกต้อง และเลือกเอาหลักวิชามาปรับใช้ในการทำงานได้อย่างเหมาะสม ประการสุดท้ายจะต้องเข้าใจผู้ร่วมงานอย่างถ่องแท้ ว่าแต่ละคนมีความรู้ความสามารถด้านใด มีลักษณะนิสัยอย่างไร จะได้ทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากบัณฑิตประกอบกิจการทุกอย่างได้ด้วยความเข้าใจชัดในหลักวิชา ในงาน และในผู้ร่วมงานแล้ว ก็เป็นที่เชื่อได้ว่างานนั้นๆจะสำเร็จผลเป็นประโยชน์ สร้างสรรค์ นำมาซึ่งความก้าวหน้ารุ่งเรือง แก่ตัวบัณฑิตเอง แก่สังคม และแก่ประเทศชาติ